ผักไหมจ้าผักสดๆจ้า อ้าวพอดมาได้ไงอ่ะ
นั่นเจ๊ที่ชอบขายผักหน้าหมู่บ้านฉันน่ะ พอดีวันนี้ฉัน พาแฟนมาซื้อผักอ่ะ
งั้นเอาผักอะไรดีล่ะ
อันนี้ถุงหนึ่งแล้วกัน
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่แถมผักให้นะ นี่เป็นผักที่พอชอบนะคะ
เท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้องจ่ายหรอกรีบไปเถอะ
ทำไมพี่เขาใจดีกับมอสจัง
อ๋อ พอดีเมื่อก่อนพ่อแม่ฉันชอบช่วยเขาซื้อผักอ่ะ พี่มุก หนูกลับมาแล้ว
อย่ามาเรียกฉันว่าพี่ ฉันไม่คู่ควรที่จะเป็นพี่เธอหรอก
อะไรเนี่ยพี่มุก พี่โกรธหนูเหรอ พี่อย่าโกรธหนูเลยนะ เนี่ยอาทิตย์หน้าแฟนหนูจะพาไปเจอพ่อแม่เขาแล้วนะ บ้านเขาอะมีฐานะดีเลยแหละ หน้าที่การงานก็ดี แต่พี่อะ ยังไม่มีงานที่มั่นคงเลยนะ การศึกษาก็ยังไม่มีอะ ฉันกลัวเขาดูถูกเราเอาอะ
ที่จริงเราสองคนก็ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันหรอก ถ้าแม่เธอไม่มาแต่งงานกับพ่อฉัน เราสองคนอาจจะไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำอะ
ฉันแค่อยากขอเวลาหน่อยอะ แล้วค่อยแนะนำให้พี่รู้จักเขา
เราสองคนไม่รู้จักกัน เธอเก็บข้าวของของเธอออกจากบ้านฉันซะ ไปสิ
มุก แกสอบติดมหาลัยแล้วนะ อย่าลืมเตรียมค่าใช้จ่ายไว้ด้วย
พี่มุก หนูสอบติดมหาลัยแล้วนะพี่ แล้วพี่ล่ะ
พี่สอบไม่ติดอะ น้องสาวพี่นี่เก่งที่สุดเลย ก่อนพ่อเสีย พ่อบอกว่าถ้าพวกเขาไม่อยู่แล้วจะเหลือเราแค่สองคนนะ
ไม่เป็นไรนะพี่มุก
ไม่ต้องกลัวนะ มีพี่อยู่ทั้งคน พี่จะดูแลแกให้ดีที่สุดเลย
ค่ะพี่มุก พี่มุก พี่ไม่ต้องเตรียมของให้หนูเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ มหาลัยอ่ะ มีหมดเลยนะ
ได้ไงล่ะ ของพวกนี้จำเป็นทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวหาซื้อไม่ได้จะทำไง เออ อย่าลืมเอายาหม่องไปด้วยนะ เอาไว้ทาเวลายุงกัด เสร็จเรียบร้อย ไปกันนะ
แหม ซื้อแต่ของแพงๆให้น้องทั้งนั้นเลยนะ แล้วค่าห้องอะเมื่อไหร่จะจ่าย
เอาน่ะเจ๊ เดี๋ยวอีก2-3 วันฉันจะหามาจ่ายนะจ๊ะ ไปกันเถอะ ผักไหมจ้าผักสดๆจ้า
ฉากกันเลย
ผักไหมจ้า
พี่โอ๊คฉันขอแนะนำให้รู้จักนะ เนี่ยพี่มุก เป็นพี่สาวแท้ๆของฉันเอง
สวัสดีครับพี่มุก
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ไปพี่โอ๊ค เดี๋ยวพวกเราช่วยขายนะ
มาสิ